สวัสดีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะคะ ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เป็นไม้สักแท้ๆแต่ว่าทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะคะ ซึ่งสีเสี้ยนขาวเนี่ยบางท่านก็ชอบแบบขึ้นเสี้ยนเยอะๆเอาแบบขาวโพลนแบบนั้นเลยนะคะ บางท่านก็ชอบแบบ ไม่ต้องขาวเยอะนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะ บอกขาวปานกลางนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ เป็นไม้สักแต่ว่าเราเอามาทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะคะ เนื่องจากว่าธรรมชาติของไม้สักเนี่ยลายไม้แล้วก็เสี้ยนไม้เนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็ความงามของลายไม้เนี่ยคือสวยมากเลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็ เวลาขูดเสี้ยนออกมาเนี่ยมันก็จะ เห็นเสี้ยนเห็นลายไม้ได้ชัดแบบนี้นะคะ ก็ ถ้าท่านใดเนี่ยต้องการแบบนี้นะคะ แจ้งทางร้านได้นะคะ แต่ว่าต้องรอนิดนึงนะคะสำหรับเก้าอี้ทรงนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากเลย เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของโค้งตรงนี้1จุด โค้งตรงนี้อีก1จุด คือโค้ง2จุด เพื่อที่จะรับกับสรีระด้านหลังของเรานะคะ นั่งสบายนะคะ สำหรับขนาดของโต๊ะอันนี้นะคะ คือความยาวเนี่ยอยู่ที่ 1.50 เมตรนะคะ ความยาวตรงนี้ 1.50 เมตร แล้วก็ความกว้างตรงนี้นะคะอยู่ที่ 90 เซนติเมตร สูงจากพื้นก็คือปกติทั่วๆไปของโต๊ะรับประทานอาหารก็ประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเก้าอี้แต่ละตัวว่าเวลาเขาขูดเสี้ยนเนี่ยคือ เขาเป็นยังไงนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้มันจะทำยากกว่าสีไม้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดถ้าสั่งเป็นสีเส้นขาวเนี่ยก็ต้องอดใจรอนานนิดนึงนะคะ สำหรับขาของเก้าอี้ก็จะเป็นแบบขาหลุยหรือว่าบางท่านเขาก็เรียกว่าขานกแบบนี้นะคะ ขูดเสี้ยนกันยันขาแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้สักแท้ๆนะคะ บางท่านก็สงสัยว่าเป็นไม้อัดสักหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ สักแท้ๆมาเทสดูหน้างานมายกกันได้เลยนะคะสำหรับขาตัวนี้ก็เป็นสักแท้ๆตันนะคะ ไม่ใช่ลามิเนต คือมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ตรงเนี้ยสักแต่ข้างในไม่ใช่ไม้สักนะคะแต่แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบประกบนะคะ คือชิ้นเนี้ย ชิ้น top เนี่ยค่ะคือจะหนาเท่านี้ ส่วนตัวนอกนี้เป็นการประกบเพื่อให้ได้ดีไซน์แบบนี้ขึ้นมานะคะ ร้านบ้านปัญญานี่เปิดทุกวันนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0984287619 นะคะ แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่ง 0956053404 นะคะ นี่นะคะชุดนี้เหมาะสำหรับ ตั้ง ในทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยไม่แนะนำนะคะ เดี๋ยวมันจะเต็มนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีอีกไซส์หนึ่งซึ่งเล็กกว่านี้นะคะสำหรับ4ที่นั่ง ชุดนี้เป็น6ที่นั่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านบ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์เนี่ยตั้งอยู่ริมถนนนครอินทร์นะคะ ตรง หรือว่าเลยจากโรงเรียนอนุบาลเด่นล่ามาประมาณ1กิโลเมตรนะคะ พอเราเห็นป้ายบ้านกองน้ำนี่เตรียมตัวชิดซ้ายไว้เลยนะคะ มันอยู่ตรงโค้งพอดีเป๊ะ โค้งหักศอกพอดีเป๊ะเลยนะคะ ถ้าเลยไปก็จะเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์พวกบิ๊กไบค์ ไทรอัม ดูคาติ คาวาซากิประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วพบกันที่ร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ